ที่เราคิดในใจว่าเราน่าจะขายได้ ขายได้เกินสามห่ออ่ะ เพราะเราเห็นพนักงานเดินมาเป็นร้อยคนเลย แต่สุดท้ายแล้ววันนั้นเราขายได้สามห่อ หลังจากวันนั้นที่เรา ไม่ยอมแพ้ แล้วเราก็ลงขายต่อที่เบียร์ทุกกาศ มันก็กลายเป็นแบบว่าเฮ้ยเออ ผลตอบรับดีครับพี่ เกิดปัญหานิดๆหน่อยๆ เราก็โดนย้ายอีกรื้ออีก หนึ่งสองสามสามรอบแล้ว เราก็มองเรากลับมาขายบนรถเหมือนเดิมดีกว่าเพราะรถคือกะเพรายิปซี เอกลักษณ์เราคือขายบนรถ เราก็นำรถเรามาขายอีก อย่าไปคาดหวังอะไรมันมากทำให้มันดีที่สุดที่เราทำได้ อะไรที่มันผิดพลาดมา เราก็ปรับปรุงแก้ไขมันอ่าแต่สุดท้ายแล้วอย่าท้อครับผมจงมีความหวัง จงสู้ๆครับผม
ครับ
ร้านของเราอยู่เทิดไทยหกสิบเจ็ด ข้างๆโต๊ะสนุกเกอร์ครับ อ่า ทางร้านเรามีที่จอดรถมีที่นั่งกินสบายบรรยากาศสบายๆบ้านๆแบนครับผม สไตล์กะเพรายิปซีครับผม ครับผมสวัสดีครับผมกุชิเปิ้ลนะครับผมเจ้าของร้านกะเพรายิปซีครับผมอ่า
ครับ
กว่าจะมาเป็นกะเพรายิปซีได้ก็เริ่มต้นด้วยจาก ร่างกายป่วยเป็นไทรอยด์ แต่ก่อนก็ทำงานเบื้องหลัง อ่าฮะเรารู้สึกว่างานที่เราทำมันก็หนักเกินไป อยากจะเปลี่ยนอาชีพดูอาชีพอะไรที่ทำแล้วรู้สึกระยะยาวได้ให้ลูกค้าเดินเข้ามาหาเราสุดท้ายมาจบด้วยที่อาหาร เราก็ได้เรียนรู้ซึมซับไปเข้าโรงแรมนั้นโรงแรมนี้ระยะเวลาสามปีแปดเดือนครับผมเพื่อที่จะไปเรียนรู้ประสบการณ์นะฮะ แล้วก็มีเพื่อนโทรไปชื่อหนุ่ยโทรมาให้เฮ้ยออกมาขายของด้วยกันไหม ช่วงนั้นก็ออกมา เกิดช่วงเหตุการณ์โควิดเกิดขึ้น ก็มีรถ ดัสสันอยู่คันหนึ่งก็คุยกันว่าเฮ้ยเอออยากได้ออกมา ขายกะเพราช่วงนั้นอ่าฮะเศรษฐกิจช่วงนั้นด้วยแย่ๆ ก็ลองทำกันดูครับผม ออกแบบรูปลักษณ์โครงสร้าง จนมาเป็นอย่างที่เห็นอ่าฮะ
ครับ
ที่แรก ที่เราเริ่มขายเลยก็คือ บี ที เอส พุทธกาศ
อืม
อ่าวันนั้นเราไปจอดที่ บี ที เอส พุทธกาศประมาณสิบนาที แล้วเราก็ไปขายที่หน้าโรงงานแห่งหนึ่งแต่แถวหนองใหญ่ วันนั้นลูก ที่เราคิดในใจว่าเราน่าจะขายได้ขาย ขายได้เกินสามห่ออ่ะ เพราะเราเห็นพนักงานเดินมาเป็นร้อยคนเลย แต่สุดท้ายแล้ววันนั้นเราขายได้สามห่อ
อืม
อ่าฮะ อีกวันหนึ่งเราก็กลับไปที่ บี ที เอส พุทธกาศใหม่อีกรอบหนึ่ง อ่าฮะ หลังจากวันนั้นที่เรา ไม่ยอมแพ้แล้วเราก็ลงขายต่อที่ บี ที เอส พุทธกาศ มันก็กลายเป็นแบบว่าเฮ้ยเออ ผลตอบรับดีครับพี่ อ่า จาก บี ที เอส พุทธกาศปุ๊บ มันก็มีเหตุการณ์ติดขัดนิดหน่อย เราก็ไปขายตลาด ซึ่งเป็นตลาดนัดแห่งหนึ่งแถว เอกชัยอะไรประมาณนี้ครับผมอ่าก็ ไปนั่งขายสุดท้ายก็ช่วงนั้นช่วงหน้าฝนพอดีก็ลำบากหน่อยครับผม สุดท้ายไม่รอด เราก็กระโดดขึ้นมาผัดบนรถต่อ ที่เดิมต่อ บี ที เอส วุฒากาศ ทีนี้เราเริ่มพัฒนาอะไรหลายๆอย่างขึ้นเพิ่มเมนูหลากหลายขึ้น ตอนแรกเรามีแค่สามอย่างข้าวผัดแล้วก็กะเพรา อ่าแล้วก็พริกแกงอะไรเงี้ยแล้วก็เพิ่มเมนูหลากหลายให้ลูกค้าเพิ่มเนื้อสัตว์หรือเพิ่มวัตถุดิบอะไรหลายอย่างให้ลูกค้าขึ้น จนก็มีเนี่ยครับลูกค้าได้มารับชิมรับอะไรเงี้ย ก็เลยติด สุดท้ายเราก็ขายได้มา สองสามปีได้ บี ที เอส วุฒากาศ ลงร้าน ได้ลงจากรถมาขายบนร้าน อ่าฮะเราก็ลงทุนแถวๆ บี ที เอส วุฒากาศนะครับผมขายได้ประมาณ หกเจ็ด เดือนได้ เกิดปัญหานิดๆหน่อยๆ เราก็โดนย้ายอีกรื้ออีก หนึ่งสองสามสามรอบแล้ว เสร็จปุ๊บ เราก็ทำงี้แล้วทำไงดีช่วงนั้นเราก็ลงทุนกับร้านไปเยอะ อ่าหลายๆอย่างสุดท้ายก็เหลือรถ เราก็มองเรากลับมาขายบนรถเหมือนเดิมดีกว่าเพราะรถคือกะเพรายิปซี เอกลักษณ์เราคือขายบนรถ เราก็นำรถเรามาขายอีกแถวหนองใหญ่ ขายได้ประมาณหนึ่งเดือนก็มีปัญหาอีก ซึ่งเพราะชื่อเราหรือเปล่าไม่รู้กะเพรายิปซี มันเลยเล่ร่อน อือ สุดท้าย ก็มีรุ่นพี่ใจดีคนหนึ่งเขาก็แนะนำให้มาขายตรงณสถานที่ปัจจุบันแห่งนี้เทิดไทยหกสิบเจ็ด อยู่ฝั่งตรงข้ามเทิดไทยห้าสิบหกอ่ะฮะเขาก็ใจดี คอนนง connect นู่นนี่นั่นอะไรหลายๆอย่างให้เราก็ช่วงนี้ หลายๆอย่างด้วยปัจจัยเงินด้วยการลงทุนด้วยหมดอ่าสุดท้ายเราก็ได้มาขายณจุดนี้ครับผมอ่าฮะ ก็ถามว่าผลตอบรับดีไหม ก็ต้องขอบคุณลูกค้าเก่าๆที่แวะเวียนมาให้บริการอะไรเงี้ยฮะ และให้กำลังใจกัน สุดท้ายก็อยากจะบอก พ่อค้าแม่ค้าทุกคนนะครับผมว่า ขอให้เรามีความหวัง ขอให้เราตั้งใจทำมัน ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ขอให้มีสติ และใจเย็นๆอ่าฮะอย่าเพิ่งท้ออย่าเพิ่งถอย ค่อยๆทำมันเพราะเรา คิดจะทำมันแล้วทำให้มันดีที่สุดอืออย่าไปคาดหวังอะไรมันมากทำให้มันดีที่สุดที่เราทำได้ อะไรที่มันผิดพลาดมาเราก็ปรับปรุงแก้ไขมันอ่าแต่สุดท้ายแล้วอย่าท้อครับผมจงมีความหวัง จงสู้ๆครับผม เริ่มแรกแต่แรมทีนะครับผมผมเป็นคนที่ขับรถไม่เป็น
อืม
ผมให้เพื่อนที่ชื่อหนุ่ยขับรถไปให้ อ่าฮะแล้วผมก็บอกมันว่าถ้าผมขายของเสร็จก็ขับรถมากลับ ขับรถมารับเราด้วย ช่วงนั้นเป็นเวลาประมาณ สองสาม เดือนมาก เราอยากขายแต่ขับรถไม่เป็นเพื่อนก็ช่วยขับรถไปให้อ่าสุดท้ายเราขายเสร็จเพื่อนก็ขับรถกลับ มีเหตุการณ์อยู่วันหนึ่งพี่จราจรก็มา เราก็เข้าใจนะจอดข้างๆเราก็ยอมรับว่ามันผิดเราก็ยอมรับ เขาก็ไล่เขาก็ไม่ได้ว่าอะไรก็ใจดีสุดท้ายเขาจนโมโหมั้งเขาเห็นผมไม่ยอมไปแล้วที ผมก็เลยเรียกพี่เข้ามาพี่ผมขอโทษทีถามทำไมผมขับรถไม่เป็นครับ เขาก็เลยถามผมว่าถ้ามึงขับรถไม่เป็นแล้วมึงมาได้ยังไงผมบอกผมเอาเพื่อนขับมาให้ แล้วกลับยังไงเดี๋ยวผมขายของเสร็จแล้วเพื่อนมาผมมารับอีกทีนะครับผม แต่ณปัจจุบันผมขับรถเป็นเรียบร้อยแล้วนะครับผมมีใบขับขี่ด้วยนะครับ
ครับ อันนี้เป็นเมนูหมูกรอบนะครับ
หมูกรอบคลุกพริกเกลือครับผม
ครับผม เปิดร้านมานี่กี่ปีแล้วครับ ตอนนี้ เข้าที่ปีที่
จริงๆเมื่อวานผมจำได้ว่าเปิดวันไหน
ครับ
มาวันนี้ปุ๊บแม่งลืม
<laughs>
ผมสูตรอาหารเลยชอบลืม
ครับ <chuckles>
ประมาณ สามสี่ ปีได้มาพร้อมๆโควิดเลยพี่
ครับ อ่าครับ
พร้อมๆโควิดเลยพี่
โอ้พร้อมโควิดเลยเนาะ
ใช่ เพราะก่อนที่จะมาขายอาหารผมขายน้ำชงเลยพี่
อ๋อก่อนหน้านี้
ไปตลาดอีกพี่แล้วโคืวิดมันปิดตลาด
อ ม ครับ
เนี่ยช่วงนั้นก็เลยเนี่ยครับผมคิดว่า
อืม
มาทำที่นี่ดีกว่า
มาครับคุณผู้ชมมาชิมกันนะครับสปาเกตตี้นะครับ ก็รสชาติอาหารนะครับ สปาเกตตี้นี่ก็เป็นรสชาติไทยแท้ครับ ก็มีเผ็ดนะครับมีเผ็ด ถือว่าจัดจ้านเลยเมนูนี้นะครับต้องมาลองกันนะครับ อร่อยไม่ต้องปรุงเพิ่มครับ ถือว่าดีรสชาติอร่อยเลยครับอร่อยเลยต้องมาลองกันนะครับ
ยังไงผมก็ฝากร้านกะเพรายิปซีวันนาด้วยนะครับผม
ครับ
ร้านของเราอยู่เทิดไทยหกสิบเจ็ดข้างๆโต๊ะสนุกเกอร์ครับ
ครับ
อ่าฮะ ทางร้านเรามีที่จอดรถมีที่นั่งกินสบายบรรยากาศสบายสบายบ้านบ้านแบนครับผมสไตล์กะเพรายิปซีครับผมยังไงฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับวันหยุดของร้านเราคือวันพุธนะครับผมหยุดทุกวันพุธของอาทิตย์
ครับ อืม ครับผม
อ่าฮะ
ขายกี่โมงถึงกี่โมงนะครับ
ขายตั้งแต่สิบโมงถึงหนึ่งทุ่มครับผม
ครับสิบโมงหนึ่งทุ่มอ่ะ
อ่าฮะ ยังไงเรียนเชิญกันได้นะครับผม
ครับเบอร์โทรที่ร้านเบอร์อะไรนะครับ
มีบริการ
อ่า
โทรสั่งได้นะครับผมหรือโทรจองโต๊ะได้เลยนะครับผมศูนย์หกห้า
อ่าครับ ครับ
สามห้าสอง เก้าห้าหกห้าครับผม
ครับ
ยินดีให้บริการนะครับลูกค้าทุกท่าน
ครับผม